สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยสัตหีบวันนี้เรามาเช่าพระอยู่พระประแดงนะครับวันนี้เลยมี2ที่มีที่นนทบุรีเดี๋ยวนะขากลับแล้วกันนี่ก็เป็นพระของคุณพี่ก็ทั้งหมดเนาะนู่น นี่นะครับเป็นพระของคุณพี่ก็ทั้งหมดเดี๋ยวเราก็จะมาจัด คัดสรรประเมินราคาให้คุณพี่เขานะครับใครมีพระแบบนี้ถ้าดูหน้าเสือแล้วเป็นพระบ้านจริงๆผมก็จะมาหานะครับเพราะว่าผมดูเสียดูแล้วแบบได้เสียสักแสนกว่าบาทขึ้นเนี่ยผมมาแล้วนะครับอาจจะได้เป็นล้านเลยนะค่อยว่ากันอีกทีขอมาดูหน้างานก่อนเพราะเราดูอย่างเงี้ยมันเป็นหน้าเสือพระบ้านไม่ใช่พระสนามเนาะพระสนามคือเป็นพวกพระเก๊หน้าพระเก๊อย่างเงี้ยเราดูรู้ถึงบอกให้ถ่ายภาพรวมคือไม่ต้องมาถ่ายแยกทีองค์คือถ่ายอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถ่ายภาพรวมนะครับเขาเรียกว่าถ่ายภาพรวมแบบนี้นะเนี่ยคือถ่ายมาทั้งห้องอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะซูมดูเฮ้ยหน้าเสือพระบ้านเว้ยอะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคัดพระของพี่เขาก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเรายังไม่รู้จะส่องอะไรนะครับเราดูแค่คร่าวๆก่อนว่ามีอะไรที่มันต้องส่องไหมหาที่มันมีราคาก่อน และให้มันแท้ก่อน ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว ดูแล้วดูแล้ว สมเด็จนี้เป็นใหม่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่ครับพระบานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคร่าวๆแล้วกันนะให้ดูว่าเราดูอะไรไปมั่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตัดเราไม่เอาคลิปนานเนาะเพราะเดี๋ยวเรามี2หลังเดี๋ยวเอาทำคลิปเดียวไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันก็ตอนนี้นะครับก็คัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็ประมาณ ใช้เวลา2ชั่วโมงกว่านะครับกับเซตตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูเซตพระบูชากันนะครับ นี่นะครับ ไฟฉายไปไหนละ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอคุยกับคุณพี่เขาก่อนเดี๋ยวเราขึ้นมาเจรจาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราตัดบทให้ดูว่าเราจะจบเท่าไหร่จะได้เสียหรือเปล่านะครับไป โอเคครับก็ตอนนี้จบดีลของคุณพี่ไปที่เรียบร้อยนะครับก็ตีไว้อยู่ประมาณ 65,000 ถึง 70,000 คุณพี่ขอ 80,000 นะครับก็เลยอยู่จบกันที่ 75,000 นะครับคือพอไล่ดูข้างในแล้วเนี่ยมันเป็นพระย่อยเยอะนะครับคุณพี่บอกน้องชาย เอาไปหมดแล้วพวกเนื้อทองคำไม่เหลือเลยพวกหลวงพ่อเกษมพระดังๆอ่ะขนาดบางขุนพรหม09กูใหม่อะไรเงี้ยคุณพี่ก็มีเยอะมากเลยแต่ก็ไม่เหลือแล้วเหมือนกันนะครับก็ตามหน้าเสือเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับจบไปที่ 75,000 นะครับก็คุณพี่เขาจบดีลที่เรียบร้อยแล้วคุณพี่บอกโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเผื่อเขามีอีกหลังนึงนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราขนของก่อนเดี๋ยวเราไปบ้านนนทบุรีต่อนะครับไป ตอนนี้เรากำลังไปต่อที่บ้านนนทบุรีนะครับ ก็ บ้านคุณพี่เขานะคุยกันไปคร่าวๆคือคุณพี่เขาบอกว่าพระดีๆของคุณพี่เขาอะหมดเลยนะครับแกมานั่งดูคือพระแกไม่เหลือดีๆเลยแกบอกว่าแกตั้งเป้าไว้อยู่ประมาณสัก60,000อะไรเงี้ย60,000ถึง80,000ก็ผมมาดูแล้วมัน ตอนแรกผมคิดว่าจะได้เป็นแสนนะแต่พอไปดูพระทั้งหมดจริงๆแล้วมันเหลือแต่เป็นพระ แท้ที่หลักพันนะขายได้อยู่หลักพันจริงๆนะอยู่ประมาณ4-5 องค์เองที่เหลือจะเป็นพระหลักร้อยต้นๆหมดเลยครับแล้วก็จะเป็น พระกฐินพระป่าเยอะมากแล้วก็จะเป็นพวกพระบูชาที่อยู่ข้างบนจะเป็นพระที่แบบเขาเรียกว่า พระถวายวัดนะครับเป็นพระแบบพระใกล้บนพระอะไรเงี้ยเยอะเลยคือพระแพงๆของพี่เขาแทบไม่เหลือแล้วเขาบอกออกมานี่คือเขาเลิกดูหนังสือพระเลย ผมก็ไปทุกบ้านซื้อทุกบ้านแหละครับถ้าบ้านไหนได้เป็นแสนเป็นล้านเราก็เคาะราคาให้เป็นแสนเป็นล้านเราซื้อตามความเป็นจริงนะครับแต่บางทีมันเยอะก็จริงแต่มันไม่มีอะไรเลยมันอาจจะได้แค่หลักหมื่นหรือหลักพันเองบางบ้านก็หลักพันก็มีนะครับแบบขายไม่ได้เลยก็มีเราไม่ได้ดูที่จำนวนนะครับอย่างบ้านที่ผมเพิ่งไปมาสองหลังนั้นก็หลักล้านทั้งสองหลังเลยไหมอย่างนั้นนะคือซื้อได้หลักล้านก็ซื้อหลักล้านนะผมไม่ได้กดหรืออะไรผมพูดตามความจริงและหลังนี้คุณพี่เขาก็เข้าใจและ ก็ happy ในราคานี้เพราะคุณพี่ก็บอกว่าเรียกมาหลายคนแล้วบางคนก็ไม่เอาเลยอะไรประมาณนี้เห็นติดตามผมมานานเลยลองทักหาผมดูก็ถือว่าได้เสียกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปรอชมบ้านนนทบุรีกันบ้านนั้นน่าจะมีแต่พระบูชานะครับไป อันนั้นพ่อเปิ่นส่วนมากของพี่จะที่ว่าเป็นพระพุทธเนี่ยมันจะเป็นพระเขาเรียกว่าพระคล้ายๆพระประจำวันพระถวายอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แต่ว่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยขายเต็มที่ก็1,000 กว่าบาทเพราะว่าเป็นพระแท้ก็จริงนะครับแต่ถ้าเป็นทองเหลืองเอ้ยถ้าเป็นเรซินหรือปูนเนี่ยขายไม่ได้เลย ขายไม่ได้เลย อุ้ย เนี่ยแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย 300-400เลยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคล้ายๆเรซินนะครับใช่อันนี้คือพระใหม่เลยแต่ถ้าเป็นโลหะก็1,000 กว่าบาทเพราะว่าเป็นรุ่นหลังๆคือถ้าเป็นทองเหลืองเนี่ย5 นิ้วอ่ะจะอยู่ประมาณ700 800 พันกว่าบาทถ้าเป็นหลวงพ่อที่แบบปีใหม่ๆนะถึงว่าเป็นรุ่นที่หลวงพ่อเดียวกันกับที่ว่าแพงแต่ว่ามันคนละปีก็เหมือนกันครับ อุ้ย โอเค พระเก่าๆนะจะอยู่ต่างจังหวัดเหรอพี่
น่าจะเขาเก็บไว้ต่างจังหวัดเก็บไว้กับญาติเขาไง
ส่วนมาก โอ้แล้วจะไปเอาพระเล็กๆนั่นแหละ
เขาที่นี่เขา
เงินชั้นดีเลยพี่
เหรอ
ดูเป็นเงินเลยใช่
พระเหรียญน่ะ
พระเหรียญพระผงรูปหล่อเล็กๆอ่ะคือเป็นพระเหรียญเขาเรียกพระเล็กอย่างเงี้ยเขาเรียกพระบูชาแต่คือพระบูชาถ้าเป็นรุ่นแพงก็แพงเลยเหมือนบ้านที่ผมไปมาล่าสุดที่ลงคลิปว่า1,050,000อ่ะหลังนั้นอ่ะพระบูชาแพงหมดเลยหลัก 4-5 หมื่นบางองค์แสนก็บาทอะไรเงี้ยครับอย่างนั้นนะคือพระบูชาที่แพงใช่แต่อย่างเงี้ยเราดูง่ายไง มันไม่ต้องดูอะไรมากมายเลย เนี่ยจะเป็นปูนอย่างเงี้ยขายไม่ได้เลยพี่ คือแต่ถ้าเป็นออกแบบพวกปีหนึ่งกว่าที่ปูทีมเสกอันนั้นก็องค์ประมาณหลักหลายๆพันแต่อันนี้มันไม่มีสำนักออกใช่ เนี่ยพวกนี้เป็นพระใหม่ โอเค เนี่ยเป็นพระใหม่ เนี่ยยิ่งอย่างเงี้ย พันกว่าบาทมันแพง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆเนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรกระเบื้องโบสถ์เหรอ เดี๋ยวผมขอดูองค์นี้เนี่ยนะพี่นะ อันนี้คือพระนอนเป็นไม้ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นไม่ใช่ โลหะพี่ เป็นเรซิน เป็นเรซิน คืออย่างนี้ปล่อยได้แต่ว่าไม่แพงคือซื้อให้ได้อาจจะซื้อให้ได้แค่หลักพัน แต่ถ้าเป็นโลหะอย่างนั้นอ่ะอันนี้10,000 กว่าบาทผมซื้อให้ประมาณ14,000 15,000ผมซื้อแต่อันนี้มันเป็นเรซิน
อ๋อเป็นเรซิน
ใช่ครับเป็นเรซินผสมปูนผสมอะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่ใช่โลหะไง เนี่ยจับปุ๊บไม่ใช่เลย เนี่ยพี่ ไม่ใช่เลยนะคือถ้าใช่คือจะเป็นอย่างนั้นอะโลหะเต็งเป้งเป้งเป้งเนี่ย
อ๋อ
นี่ไม่ใช่เลยครับ
อ๋อถ้าเป็นโลหะจะขายได้ราคากว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ทองเหลืองครับทองเหลืองเท่านั้นที่ขายได้คือถ้าเป็นพระแพงไม่แพงคือทองเหลืองได้สุดส่วนมากถ้าเป็นพระอย่างนี้ต้องเป็นพระเก่าเลยเป็นพวกเนื้อดินเนื้อปูนเป็นพระแบบหลวงพ่อดังๆหลวงพ่อนุปลุกเสกเงี้ยมีบ้างแต่เล็กน้อยใช่ครับ อันนี้ถ้าขายเต็มที่ได้แค่หลักพันเพราะว่าได้แค่ความอลังการ แต่ได้ไม่กี่พันนะเพราะว่า คือ ส่วนมากเขาไม่เล่นหากันนะพี่ทั้งการขนย้ายอะไรมันหักง่ายมาก เนี่ยโดนอะไรป๊อกเดียวก็แตกหักหมดเลยเนี่ย เห็นป่ะเป็นพลาสติกเลยเนี่ย เพราะจริงๆต้องเป็นโลหะทั้งหมด ใช่ครับพี่ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราประเมินราคากันตอนนี้ก็จบดีลของคุณพี่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีตรงนี้นะครับพระบูชาตรงนี้แล้วก็หิ้งข้างล่างนะคุณพี่เขาไม่มีพระเล็กพระเล็กอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็เดี๋ยวพระเล็กเดี๋ยวพี่เขาจะติดต่อมาอีกทีขอกลับไปต่างจังหวัดไปเอาที่ว่าบ้านญาติที่พ่อเขาเก็บไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้ก็จบดีลกันประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับก็ มีแต่พระบูชามีข้างล่างและข้างบนนะครับแค่2หิ้ง แล้วก็มีพระนอนองค์นี้ด้วยนะครับเป็น พุทธไสยญาณปี18นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเขียนว่าสุโขทัยน่าจะที่สุโขทัยเนาะอันนี้พระแท้เลยครับแต่ว่าราคาไม่น่าแพงครับซื้อให้แกเป็นเสร็จแกขอ20,000นะครับองค์นี้ก็เลยซื้อไป20,000 บาทก็จะไปตั้งที่ร้านนะครับผมก็ประมาณนี้ ใครมีพระอยากจะปล่อยผมก็ติดต่อเข้ามาแบบนี้นะครับถ่ายภาพรวมทั้งห้องเนี้ยไม่ต้องถ่ายทีละองค์นะพี่แล้วเดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่าบ้าน แหลมฉบังจะมีอีกต่อไหมถ้ามีเดี๋ยวผมต่อคลิปให้จากวันนี้นะครับ นี้เราก็กลับมาถึงร้านไปที่เรียบร้อยนะครับ 2:40แล้วนะครับ ก็นะครับเริ่มขนพระกันแล้วนะครับ บรรยากาศขนพระเข้าร้านนะครับ นี่นะครับใครอยากให้ผมไปเช่าพระบอกผมได้นะ ผมไปได้หมดนะครับ ถ้าดูแล้วได้เสียหลักแสนขึ้นไปผมไปถึงบ้านแน่นอนนี่บ้านนี้เขา ปล่อยโต๊ะหมู่บูชาด้วยเนาะก็เลยเพิ่มเงินให้พี่เขาไปด้วยนะครับนี่ โอ้พี่พระนอนโดนทับปะน่ะ พระนอนอะ แพงนะองค์เนี้ยแพงนะ <laughs> นี่นะผมก็ซื้อเนี่ยผมก็มานั่งผมกลับมาถึงก่อนแล้วผมก็มาเริ่มนั่งคัดพระแยกพระโซนพระนะครับ อันไหนเป็นอย่างเงี้ยก็คือเราก็จะแยกโซนออกแบบนี้นะครับ ก็คือยังอีกเยอะครับ ผลงานวันนี้เนาะอยากจะปล่อยพระผมเข้ามาที่ร้านผมได้เลยนะครับร้านผมตั้งอยู่หมู่บ้านอิตินี่พาร์ค5นะครับเส้น332แยกเจหรือปักหมุดใน GPS ว่าพระบ้านทั่วไทยนะครับผมก็เข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านเปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนบางวันเปิดยันเช้าอะครับเพราะว่า บางทีมีลูกค้าแบบว่ามาจากต่างจังหวัดมาแบบ10 กว่าชั่วโมงเป็นพันๆกิโลก็มีก็เราก็นั่งรอนะครับถ้าผมว่างนะ ก็ประมาณนี้นะครับทั้งวันทั้งคืนนะครับ ซื้อมาขายไปนะครับผมเป็นพระนะแต่ผมเป็นพ่อค้าพระเครื่องนะครับก็เราบอกตามความเป็นจริงซื้อมาขายไปซื้อทุกอย่างขายทุกอย่างในเกี่ยวกับพระเครื่องทั้งหมดนะครับพวกเครื่องเงินทองเคหน้าทองคำผมก็รับกุมารนางกวักผมก็รับนะครับในเฉพาะที่แบบเขาเล่นกันนะถ้าเป็นกุมารนางกวักจะไม่ได้รับแบบว่าทุกอย่างจะรับเฉพาะที่เขาเล่นกันแต่ถ้าเป็นพระเครื่องจะรับให้ทุกอย่างนะครับผม ประมาณนี้ นี่องค์นี้เบลเลอร์เลยเนี่ย เมื่อกี้ดูกูยกคนเดียวอ่ะโคตรอึ้งเอานะ